นะครับ มาดูอีก งานหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากที่ฝนตกกันมาหลายวันนะครับ สิ่งที่จะทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนก็คือเจ้าสองตัวนี้นะก็คือ มาใบปัดน้ำฝนนะครับใบปัดน้ำฝนเนี่ยก็มีความสำคัญนะเพราะว่ามันจะอยู่กระจกกับกระจกตลอดเวลา พอเราใช้ไปงานสักพักหนึ่ง มันจะเริ่มปัดไม่สะอาดแล้วนะเราก็ซื้ออันใหม่นะครับ มา ใส่แทนนะครับเรามาดูวันนี้เรามาดูวิธีการ เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนกัน ซึ่งจะมีใบอยู่2ประเภทก็คือใบยาวกับใบสั้นใบยาวเนี่ยความยาวมันคือ 22 นะครับสำหรับโตโยต้ายาริสปี 2014 ใบสั้นนี่คือ 14 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการถอดและใส่เข้าไปแทนที่ถอดยังไงขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องถอดก็คือเราก็หงายใบขึ้นมา ปึ๊บเราจะเห็นตัวล็อก เราก็กด เนี่ยกดแล้วก็ดันลงมา ออกแล้ว1อัน นะครับ ต่อมาอันยาว กด แล้วก็ดันออกมา2อันออกมาแล้ว นะครับ ซึ่งอันใหม่นั้นน่ะจะมีใบเปล่าๆนะครับยังไม่มีกิ๊บล็อกนะเขาจะแยกกิ๊บล็อกมาให้ เราก็ทำการ ใส่กิ๊บล็อกก่อนนะครับใส่กิ๊บล็อกก่อน ก็คือดันเข้าไป ดันเข้าไปกิ๊บล็อก เราใส่เข้าไปทั้งสองอันก่อน แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะให้ล็อกทั้งสองอัน ให้ล็อกทั้งสองพอเราใส่กิ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาใส่กันโดยการที่ เราก็เสียบใส่เข้าไปที่ก้าน ใบปัดน้ำฝนนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้น นะครับนะต้องแน่ใจนะว่าดันขึ้นสุดแล้วก็ ให้มันล็อกนะครับสั้น ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ดึงขึ้น นะครับ ลองดูไม่หลุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรามาทดลองเปิดกันดู ว่าจะสะอาดแค่ไหน ครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนแบบง่ายๆทำเองได้ที่บ้าน ลองทำดูครับ